ครับผมสวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับผมทอมมี่ ที่ดินแบ่งขายไซน้อยนะครับ วันนี้ผมก็มีที่มาแนะนำอีกแปลงนะครับผม เนื้อที่257ตารางวานะครับมี2แปลง อยู่ตำบลบางคูรัดอำเภอ บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับผม ที่แปลงนี้เป็นที่ถมแล้วนะครับ จะวิ่งเข้าซอยมาประมาณ700เมตรนะครับจากถนนเส้นวัดลาดประดุก ก็คือ เนื้อที่ตรงนี้นะครับผม หน้ากว้างก็ประมาณ26เมตรนะครับลึก43เมตร เนื้อที่257ตารางวานะครับ ด้านข้างก็จะมีเซเว่นนะครับผม มีเซเว่นมี โรงงานนะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับผม ถนนเข้ามานี้ก็จะไป ทะลุเส้นวัดลาดประดุกนะครับผมประมาณ800เมตร ถ้าไปนี้ก็จะเข้าไปหมู่บ้านพฤกษา3นะครับผม ตอนนี้ก็จะมีหมู่บ้านเติมรักอยู่นะครับ มีหมู่บ้าน อันนี้ละแวกนี้ก็เป็นชุมชนนะครับเป็นหมู่บ้านคนนะครับเป็นบ้านคน ด้านข้างก็จะมีเซเว่นนะครับ มีน้ำมีไฟเรียบร้อยครับผม ขายอยู่ตารางวาละ 25,000 นะครับพร้อมออกค่าโอนค่าภาษีให้ มีอยู่2แปลงนะครับผมแปลงละ257ตารางวา อยู่ตำบลบางคูรัด อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีนะครับผม ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ แปลงนี้เหมาะทำเป็นห้องเช่าหรือปลูกบ้านอยู่นะครับผม หรือจะทำเป็นกิจการค้าขายก็ได้นะครับ ย่านนี้ก็มีโรงงานมีหมู่บ้านนะครับผม ขาท่านใดหาซื้อที่ปลูกบ้านก็ เชิญแม่เข้ามาชมก่อนก็ได้นะครับหรือจะโทรเข้ามาสอบถามดู 084-418-4122 ผมทอมมี่นะครับผม ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ถนนนี้กว้าง8เมตรนะครับ มี2แปลงนะครับ257ตารางวา ด้านข้างก็จะมีเซเว่นนะครับผมเป็นเซเว่นนะครับ มีเซเว่น เดี๋ยวผมจะพาออกไปดูถนนที่จะไปทะลุเส้นวัดลาดประดุกนะครับผม ครับเดี๋ยวผมจะพาออกไปดูถนนที่จะเข้ามานะครับผมจากเส้นวัดลาดประดุกเข้ามานะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบไปพลางๆก่อนนะครับผม เข้าซอยไปประมาณ800 เมตรนะครับจากถนนเส้นวัดลาดประดุกนะครับ ถึงเส้นวัดลาดประดุกแล้วนะครับผม ประมาณ800 เมตรเลี้ยวซ้ายก็จะไป ทะลุเส้นกาญจนานะครับผม เลี้ยวขวาก็จะไปไซน้อยไปศาลายานะครับ วันนี้ผมทอมมี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม